สวัสดีครับ PanuGold ครับเรามาดูไปพร้อมกันครับว่าสร้อยคอทองคำนะครับน้ำหนักสองบาทนะครับหลอมออกมาแล้วเราจะได้ราคาออกมาเท่าไหร่นะครับลูกค้าท่านนี้จะได้กลับบ้านไปเท่าไหร่แล้วครับเรามาดูกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวทำการเช็คเบื้องต้นนะครับด้วยการขูดลงหินนะครับหยดด้วยกรดเกลือนะครับ ถ้าทองยังอยู่ติดหินนะครับแสดงว่าเป็นทองครับชั่งน้ำหนักพร้อมกันครับน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบจุดสี่หนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปหลอมนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราตามไปดูหลอมพร้อมกันเลยนะครับโอเคเรามาอยู่หน้าเตาหลอมกันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการหลอมให้มันละลายเลยนะครับให้เป็นก้อนเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปเช็คเปอร์เซ็นต์อีกทีนะครับก็จะหลอมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะนำทองมาหลอมขายกับพานุนะครับสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้ก่อนได้เลยนะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่โครงการสำเพ็งสองนะครับถนนกัลปพฤกษ์ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มของทุกวันนะครับ หรือท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาสามารถส่งเป็นพัสดุมาก็ได้นะครับหลักการทำงานก็เหมือนในคลิปเลยนะครับก็ ถ่ายให้ลูกค้าได้ดูทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนเป่าหลอมเช็คประเมินราคานะครับชั่งน้ำหนักเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับได้ดูทุกขั้นตอนเลยครับโอเคนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการนำเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะทำการตะไบเปิดผิวเล็กน้อยนะครับเป็นจุดที่ผมวงไว้นะครับคือรอยตะไบนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะรู้ผลของค่าทองนะครับที่อยู่ในก้อนนี้ โอเค เรามาเข้าเครื่องพร้อมกันเลยครับ ก็จะโฟกัสนะครับไปที่รอยตะไบนะครับที่เราวงไว้นะครับก็รอผลนะครับประมาณสี่สิบห้าวิ ก็จะทราบเปอร์เซ็นต์ที่ชัดเจนนะครับเราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์เจ้าตัวนี้นะครับไปประเมินราคาให้ลูกค้าครับ โอเคนะครับผลสรุปออกมาแล้วนะครับเป็นทอง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการคำนวณราคาให้ลูกค้านะครับ ก็ชั่งน้ำหนักหลังหลอมครับน้ำหนักหลังหลอมอยู่ที่ สามสิบจุดสามสี่ กรัมนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับคุณพี่ท่านนี้จะได้รับเงินไปในราคา แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก บาทนะครับราคาทองวันนี้นะครับ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หกห้าหก คูณเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เช็คออกมาได้นะครับก็จะได้ราคาต่อกรัมนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับคูณด้วยน้ำหนักหลังหลอมนะครับ สามสิบจุดสามสี่ ที่เราชั่งเมื่อกี้นะครับยอดรวมก็คือยอดนี้เลยนะครับสำหรับคุณพี่ท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้บริการกับพานุนะครับสามารถทักส่งข้อความมาหาผมได้ก่อนเลยนะครับ